วันนี้ก็สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็นคีย์บอร์ด หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าจะเป็นเกมกด ก็เวลาเราบางทีก็เล่นกีฬาเหนื่อยๆมานะครับ ยังไม่ทันล้างมือก็เป็นเหงื่อนะครับ บางทีทำงานนะครับ ทำงานมือเลอะก็ เช็ดล้างยังไม่เอี่ยมนะครับ ก็มาจับ จับแป้นเกมนะครับ แป้นคีย์บอร์ด เกมกดนะครับ มันก็จะเกิดขี้ไคลนะครับ เหงื่อขี้ไคลมันก็จะไหลเข้าไปนะครับ ไหลเข้าไปในปุ่มนะครับ ก็เข้าไปในทองแดงทองเหลืองซึมเข้าไปครับ ก็จะเป็นตะกันนะครับ กดคราวนี้ก็กดไม่ติดนะครับ พอนานๆก็ ทองแดงทองเหลืองแผ่นวงจร กลมๆที่ลูกยางกดก็จะเป็นสนิมนะครับ พอเป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์เป็นสนิม เราถอดล้างมาขัดข้างในก็สนิมกินแผ่นทองแดงแหว่งไปแล้วนะครับ ก็ วิธีแก้ปัญหาก็คือว่า เราจะไม่ให้น้ำนะครับ น้ำเหงื่อเราเนี่ยหรือฝุ่นเนี่ยเข้าไปในปุ่มนะครับ เราก็ง่ายๆครับ ถุงแกงนะ อันนี้ก็ถุงแกงขนาดใหญ่นะครับ ถุงแกงขนาดใหญ่ แต่เราก็ปิดแค่ประมาณ สี่ห้า จุดก็พอนะครับ เพราะว่ามันจะต้องระบายความร้อนนะ อาจจะแปะสี่มุมนะครับ สี่ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ให้มันตึง ไม่ให้มันหย่อนเกินนะครับ อันนี้ก็จะกดได้สบายครับ แล้วก็ตัวเมาส์นี่ก็ลองแล้วนะครับ ก็ ทัดได้นะครับ ทัดได้ปกติลองแล้ว ก็ ถ้าเราไม่ทำงี้นะครับ เวลาเราเล่นกีฬามาหรือว่าทำงานมา หรือว่าอากาศร้อน มือเราก็เป็นเหงื่อนะครับ พอใช้ไปในที่สองที่นะเหงื่อตัวนี้นะมันก็จะซึมนะครับ ซึมนะครับ เหงื่อขี้เกลือขี้เกลือน้ำนะครับ น้ำเหงื่อก็จะซึมเข้าไปนะครับ ปุ่มเราก็จะเสียนะ เพราะว่า พอน้ำลงไปโดนทองแดงทองเหลืองแผ่นวงจรก็เกิดสนิมนะครับ เกิดสนิมก็ทำให้กด กดเบาๆก็ไม่ติดต้องกดกระแทกแรงนะ กระแทกไปกระแทกมาลูกยางก็เสียนะ ลูกยางจมนะ ถ้าเราทำอย่างนี้นะ ถ้าซื้อแป้นเกมแป้นคีย์บอร์ดมาใหม่ๆ เราก็ สามารถเอามาคุมก่อนเลยนะครับ ปุ่มเราก็จะไม่เป็นสนิมนะครับ แต่เราไม่ต้องปิดสนิทนะครับ เราแค่เอาเทปใส่แปะแค่สักสี่ด้านนะครับ ไม่ให้มันตึงเกิน ไม่ให้มันหย่อนเกินก็จะใช้ได้นะ ไม่งั้นก็ปุ่มเราก็จะเสียนะครับ ไม่เสียก็มันต้องกดกระแทกแรงนะ อันนี้เรามันก็ใหม่สะอาดตลอดนะครับ เราก็สามารถกดเบาๆก็ติดแล้วครับ แล้วก็ ตัวหนังสือก็จะไม่ลบนะครับ เพราะว่าเรา เอาพลาสติกรองไว้ถ้าเราไม่รองนี้ ตัวหนังสือก็จะลบนะครับบางคนก็ต้องซื้อสติกเกอร์นะครับซื้อสติกเกอร์แป้นมาแปะนะครับ อันนี้ก็ใหม่สดเสมอครับถ้าใช้ไปได้เราก็สามารถเปลี่ยน เปลี่ยนถุงแกงนี้ได้นะครับ ใช้ถุงแกงนะครับง่ายดีนะครับ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องผ่านะครับ เอาถุงแกง ที่มันเป็นสองด้านนะครับถุงแกงเราไม่ต้องผ่าครึ่งนะ เอาถุงแกงทั้งแผ่นนี่เลยครับ ทั้งซองนี่เลยครับวาง อันนี้ก็เวลามือเราเปื้อน ล้างไม่สะอาดหรือเป็นเหงื่อมันก็จะไม่เข้านะครับไม่เข้า ก็พวกรูลำโพงก็ สามารถทำได้ครับแต่ว่าก็จะต้องเจาะ เจาะให้เป็นรูระบายอย่างนี้นะครับ อันนี้ทำเพราะว่า อ่าเสียงมันกระจายนะครับเรานั่งเล่นอยู่ทางนี้ใช่ไหมครับเราเรานั่งเล่นอยู่ทางนี้ หูเราอยู่ทางนี้นะครับ แต่เสียงลำโพงอยู่ทางนี้มันก็จะ ไปที่อื่นนะไม่ได้ยินนะครับ อันนี้เราแก้โดยการเอาเอาเทปใสนะครับ เทปใสแปะหน้าหลัง ให้มันไม่เป็นกาวนะครับ เทปใสแปะหน้าหลังแล้วก็ทำช่องไว้นะครับ ทำช่องไว้แล้วก็หันมาทางเราเงี้ย อันนี้ก็จะดังเลยนะครับเสียงก็จะดังมาที่เราที่เดียวนะครับเนี่ย เสียงมันก็จะดังมาที่เราที่เดียวแต่ถ้าเราไม่ทำเสียงมันกังวานก็ไม่ได้ยินนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเสียงก็จะตรงมาตรงมาที่หน้าเราเลยนะครับ ก็ อ่าถ้าใครอยากกลัวกลัวจะเลอะนะครับก็จะเอา บางทีแปะโดยตรงเนี่ยมันจะ เดี๋ยวเนื้อกาวมันจะติดนะครับ ให้เราเอาพลาสติกใส่นะพลาสติกธรรมดาวางก่อนนะ แล้วค่อยแปะ แปะเทปกาวทีหลังมันก็จะไม่ติดนะครับ ไอ้พวกตามยี่ห้อนะครับบางทีเป็นยี่ห้อโลโก้อย่างนี้ ถ้าเราเทปกาวไปปิดเดี๋ยวกาวมันจะติดนะครับเราก็ ตัดเทปใส่นะครับ ตัดเอ้ยตัดพลาสติกธรรมดาที่ไม่เป็นกาวนะครับพลาสติกใส ตัดมาวางไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เปื้อนกาวนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ค่อยเอาเทปสองหน้ามาแปะ มันตัวหนังสือโลโก้ยี่ห้อรุ่นมันก็จะไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ถ้าใครซื้อมานะซื้อแป้นคีย์บอร์ดมาใหม่ๆนะครับ ซื้อโน้ตบุ๊ก ซื้อเกมกดใหม่ๆก็ควรจะทำเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหงื่อนะเหงื่อเหงื่อเข้าไปนะครับเหงื่อเข้าไปเพราะปุ่มเสียเสียดายนะครับเสียดายเสียดายปุ่มของใหม่ อันนี้สบายครับมือเราเปื้อนเราเลอะ เราก็สามารถ เล่นได้เลยครับเป็นงงเป็นเหงื่อบางทีเช็ดยังไม่แห้งดีนะครับ ปุ่มก็จะไหม้สดเสมอนะครับอันนี้